วันที่แม่เลิกกับป๊ามันเป็นวันประมาณ2 ทุ่มอยู่ดีๆก็ถามลูกว่าจะอยู่กับใครไอเราก็งงอยู่กับแม่หลังจากนั้นจูงมือกันออกมาสามคนแม่ลูกแล้วก็ออกมาจากบ้านนั้นเลย
อืม มีทางเสมอแหละ ถ้าที่ที่เราอยู่แล้วมันไม่มีความสุขมันจะมีทางอื่นเสมอเราจะดิ้นรนจนสุดท้ายเราก็รู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วอะที่เดิม
เราเยียวยายังไงคิดว่าแบบการเยียวยาจิตใจ
อย่างปาเหรอก็คงแบบตอนนั้นด้วยความที่เราโตแล้วอะไรเงี้ยว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆแต่เราก็ยังเป็นลูกกันอยู่เป็นแม่ลูกกันอยู่อะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่เคยเกลียดพ่อหรือว่ารู้สึกว่าไม่รักพ่อนะคะก็ยังรักเหมือนเดิม
อืม
ไม่ได้มีความรู้สึกเกลียดจังเลยแบบเธอไม่ใช่พ่อฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
ก็ไม่ใช่ก็ยังรักเหมือนเดิมแต่แค่ความอบอุ่นที่มันเคยอยู่ด้วยกันมันไม่มี
ม
นั่นเอง
เป็นเพราะว่า แม่เขาไม่ได้ใส่เรื่องลบของพ่อให้เราฟังด้วยไหมแม่เราก็เลยแบบยังมีภาพจำที่ดีของพ่ออยู่แล้วก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขาทะเลาะกันหรืออย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
แต่ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจเพราะว่าต้องไปโรงเรียนไกลอ่ะจากอยู่ใกล้ๆต้องไปไกลอะไรอย่างเงี้ยจากสบายๆอยากได้อะไรก็ได้ทีนี้ก็ไม่ได้ละเพราะว่าภาพการเงินมันเปลี่ยนไป
อ่า
ด้วยความที่เราโตแล้วเราก็เลยเรียนรู้ที่จะปรับตัวในการอยู่ในบริบทใหม่กับแม่ที่โดยที่ไม่มีพ่ออย่างเงี้ยให้ได้
อืม แต่ว่าตอนนั้นแม่ปาก็แบบหัวเลี้ยวหัวต่อนะปหก
ใช่ถามว่าดื้อไหมก็ดื้อนะ
แต่นำจะ
กำลังแบบรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแม่ดุจังเลยอยากโทรไปคุยกับป๊าอย่างเงี้ยเหมือนในละครเลย
หา safe zone
แบบหนูอยากย้ายไปอยู่กับป๊าเหมือนในละครเดะเลยแต่ความจริงคือแบบ ย้ายไปเขาก็ไม่ดูแลเพราะว่า <laughs> เขาก็ไม่ได้มีเวลาให้เราเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย